แล้วหญิงเข้ามาในต้นเกี่ยว ไม่มีผู้ชายผู้หญิงอย่างเดียว
ใช่ค่ะว่าเป็นผู้หญิง
ดูทวิตเตอร์ แต่ไม่ได้เปิดโอลิ
ไม่
ก็คือในกลุ่มเราอย่างเดียว
ไม่เคยเลย
เรา เรียนจบที่ไหน
ผมจบม.6 อยู่โคราชครับ โพสต์คลิปลงทวิตเตอร์เขาก็เลยว่าส่งไปที่ จากนั้นเขาก็จะทักมาผมก็เลยว่าไม่ที่จะ
แล้วอันนี้ได้ไปหาผู้หญิง
ใช่ค่ะ แรก แล้ว
Y
underscore ch
เดี๋ยว CH D S เนี่ยนะ RI Channel เนี่ยเหรอ คือนี่ นี่คือ คลิปไหน คลิปนี้นี่คืออันไหน
คืออันเนี้ย
อันนี้กับนี้ป่ะตรงกันเลยเหรอ อันนี้คือ iPad เราเนาะ มีอะไรอีกไหมที่มันตรงกันใน Twitter
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ